เนื่องจากว่ามีคำถามจากหลายๆท่านนะคะ ถามมาเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ผูกกับบัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ คลิปนี้นะคะ ดาก็เลยจะมาแนะนำขั้นตอนการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชีกสิกรไทยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยแอป k-plus ยังไม่มีบริการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกบัญชีกับธนาคารกสิกรไทยนะคะ เมื่อไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ผ่านแอป k-plus ได้นะคะ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกัน สาม วิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือโทรไปยกเลิกเบอร์เดิมได้ที่ call center ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เบอร์ ศูนย์สอง แล้วก็ แปดเจ็ด ตัวนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีคุณผู้ชมบอกว่าโทรไปแล้วแต่ไม่มีผู้รับสาย ฉะนั้นดาขอเสริมขั้นตอนสำหรับการโทรนิดนึงนะคะ เวลาที่เราโทรไปก็จะมีเสียงตอบรับอัตโนมัตินะคะ เราก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเขาก็จะบอกให้กดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไร กดสองเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องกดสามเกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมีคำว่ากดศูนย์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ เราก็กดศูนย์แล้วก็รอสายเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เวลาโทรไปนะคะ อาจต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องรอสายนานนิดนึงค่ะ เมื่อเรานะคะโทรไปยกเลิกเบอร์เดิมที่ call center เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็ต้องนำสมุดบัญชีและบัตรประชาชนไปยื่นที่สาขาเพื่อขอเปลี่ยนเบอร์ใหม่ค่ะ แต่ถ้าผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สามารถทำรายการสมัครเบอร์ใหม่ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ วิธีที่สองค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถใช้ เอ ที เอ็ม ค่ะ ยกเลิกเบอร์เดิมและสมัครเบอร์ใหม่ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะ ดาไม่มีตัวอย่างที่เป็นของจริงให้ดูนะคะ แต่จะพยายามแสดงขั้นตอนให้ดูเข้าใจง่ายมากที่สุดค่ะ พอดีดากลับบ้านต่างจังหวัดแล้วก็ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไกลบ้านหลายกิโลเลยค่ะ ก็เลยต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่มีภาพจริงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการยกเลิกเบอร์เดิมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กันก่อนนะคะ ซึ่งสามารถยกเลิกเบอร์เดิมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้ในเวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ก็ให้เราเสียบบัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดเมนูสมัครบริการค่ะ ซึ่งเมนูนี้จะอยู่มุมซ้ายด้านล่างสุดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกเมนู K-Mobile Banking ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็กดเลือก K-Mobile Banking Plus ค่ะ จากนั้นนะคะก็มากดเลือกเมนูยกเลิก K-Mobile Banking ค่ะ ก็การยกเลิกก็จะสำเร็จค่ะ เมื่อเราทำการยกเลิกเบอร์เดิมสำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการสมัครเบอร์ใหม่ได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนการสมัครเบอร์ใหม่ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน k-plus ลงในมือถือก่อนนะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอป k-plus ลงในมือถือเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกคำว่ามีบัญชีอยู่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะมันจะมีช่องทางการสมัครขึ้นมา สาม ช่องทางค่ะ จะมีมือถือ สาขา แล้วก็ เอ ที เอ็ม ค่ะ ก็ให้เราเลือกช่องทางของ เอ ที เอ็ม นะคะ โดยให้เรากรอกข้อมูลตรงหมายเลขหน้าบัตร เอ ที เอ็ม ของเราค่ะ ลงในช่อง เอ ที เอ็ม นะคะ เมื่อกรอกหมายเลขหน้าบัตร เอ ที เอ็ม เสร็จแล้วนะคะ ก็กดต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีหมายเลข หก หลักนะคะ มาที่แอปของ k-plus นะคะ หมายเลข หก หลักนี้นะคะ ให้เราแคปหน้าจอไว้ หรือว่าให้เราจดหมายเลข หก หลักนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะนำไปใช้ยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อได้หมายเลข หก หลักแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเสียบบัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเมนูเหมือนกับตอนที่เรายกเลิกเบอร์เดิมค่ะ ก็เข้าไปที่เมนูสมัครบริการค่ะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปที่ K-Mobile Banking ค่ะ และก็กดเข้าไปที่ K-Mobile Banking Plus นะคะ และก็กดเลือกสมัคร K-Mobile Banking ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ของเราลงไปได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ สิบ หลักนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่รหัส หก หลักนะคะ ที่เราได้แคปหน้าจอหรือว่าที่เราได้จดไว้นะคะ จากแอป k-plus นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันค่ะ และก็เข้าใช้แอป k-plus ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีที่สามนะคะ ก็ให้นำสมุดบัญชีและบัตรประชาชนนะคะ ไปติดต่อยกเลิกเบอร์เดิม เปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้ที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยค่ะ สำหรับการยกเลิกเบอร์เดิม เปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปกับสาระความรู้บนมือถือค่ะ สวัสดีค่ะ